ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะให้ท่านผู้ดูผู้ชม มาดูกันนะครับผมจะเกี่ยวแล้วนะครับกขแปดสิบห้านะครับกขแปดสิบห้า ก็หลังจากที่ผมให้ไปดูดูไปเมื่อ สองสามวันที่ผ่านมาเนี้ยนะครับสองสามวันที่ผ่านมาเนี้ยก็วันนี้ผมก็จะมาเกี่ยวแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ เหลืองมั่งเขียวมั่งนะครับท่านผู้ชมนี่ผมให้มาดูก่อนนะครับ ให้มาดูมาชมกันก่อนนะครับไอ้ที่เหลืองก็เหลืองไอ้ที่เขียวก็เขียวก็เหมือนที่ผมได้พูดได้ นั่นไปละนะครับตรงที่เป็นดานก็ยังเขียวอยู่นะครับท่านผู้ชมตรงที่เป็นดาน แต่วันนี้ผมก็จะมาเกี่ยวนะครับเนื่องจากพายุเข้านะครับ พายุจะเข้าอีกลูกนึงนะครับแล้วก็เข้าที่ จังหวัดผมเลยนะครับจังหวัดผมก็มีเตือนนะครับอีกลูกเนี้ยที่กำลังจะเข้าอยู่เนี้ยอะไรไอ บูลิกซาลิก อะไรเนี้ยนะครับก็กำลังจะเข้าอยู่เนี้ยนะครับ ก็จำเป็นต้องเกี่ยวนะครับท่านผู้ชม แล้วมันมันจะร่มอย่างนี้นะครับนี่ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ได้รู้กันนะครับนี่มันจะร่มอย่างนี้นี่ อันนี้ล็อกเนี้ยนะครับท่านผู้ชมก็คือต่ำสุดเลยนะครับก็คือต่ำสุดเลย แล้วที่ผมให้มาดูวันนี้ก็ท่านผู้ชมก็จะได้รู้นะครับท่านผู้ชม นี่คือหนึ่งนะครับ ที่น้ำเยอะนะครับผมก็เคยพูดแล้วนาผมอีล็อกเนี้ยนะครับอีล็อกเนี้ยอีตรงเนี้ยนะครับที่ผมให้ดูอยู่เนี้ยนะครับ ซึ่งล็อกเนี้ยต่ำสุดนะครับน้ำมันไม่แห้งนะครับน้ำมันไม่แห้ง อันนี้มันคือมันเป็นอย่างนี้เลยนะครับมันจะล้มนะครับ อันนี้ถ้าท่านผู้ชมได้ดูคลิปนี้แล้วก็ ไม่ควรเก็บน้ำมาเยอะนะครับอันนี้มันกรณีมันจำเป็นนะครับมันที่ต่ำนะครับท่านผู้ชมที่ต่ำนะครับ อันนี้ก็ให้ดูติดกันนี่ อันนี้เขาก็ยังไม่ล้มเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่คันนาผมก็จะคันเล็กไปหน่อยนะครับนี่ตรงนี้นะครับแล้วนี่เขายังไม่ล้มเลยนะครับนี่อันนี้สูงนะครับ ซึ่งสูงต่ำกว่ากันเนี่ยก็เยอะนะครับ ก็ประมาณสักสามสิบเซนเลยนะครับขั้นต่ำก็ประมาณสามสิบเลย ระหว่างแปลงนี้ล็อกนี้กับแปลงเนี้ยนะครับนี่ท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าการ เก็บน้ำหรือน้ำสูงเนี่ยนะครับมันปัญหาข้าวมันจะล้มอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม คือให้ต้นอ่อนนะครับ ข้าวล้มเนี่ยมันเหมือนมันมันต่างกันต้นไม้ล้มนะครับท่านผู้ชม ต้นข้าวเนี่ยเขาล้มเขาล้มบนดินนะครับต้นไม้โค่นล้มนี่มันล้มโค่นไปทางรากเลยนะครับอย่าไปเข้าใจว่า ใส่ปุ๋ยไม่มีน้ำแล้วทำให้ข้าวล้มมันไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม ให้ให้ให้เข้าใจ อันนี้ก็เหลืองดีนะครับอันนี้ซึ่งมันมันมันมีน้ำตลอดนะครับท่านผู้ชม นี่ผมก็จะมาให้ดูกันก่อนนะครับ แล้วอีกอย่างล้มอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้มา บังเอิญผมไม่ได้มาอยู่ประมาณวันนึงเนี่ยนะครับประมาณวันนึงผมติด ภารกิจนะครับนี่มันล้มอย่างนี้ แล้วเนี้ยนะอันนี้ผมให้ดูใกล้ๆก่อนอันนี้ขนาดข้าวไม่ได้ล้มนะครับท่านผู้ชม นี่ผมให้ดูก่อน อันนี้นกพิราบกินนะครับขนาดไม่ล้มนะครับนกนกพิราบกินเป็นแส้เลยนะครับนี่ ผมให้ดูกันนะครับ นี่ นกพิราบกิน นะครับ อันนี้ขนาดไม่ล้มไอ้ไอ้ตรงที่ล้มเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกที่หนึ่งนะอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ขนาดตั้งโดอยู่อย่างเงี้ยนะครับนี่ท่านผู้ชมผมให้ดูเลย นกพิราบเขากินนะครับ นี่คือหนึ่งอีกความเสียหายนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับ ของผม จะรู้สึกว่าอาจจะได้น้อยกว่าทุกปีนะครับเนื่องจากมัน มีหลายกรณีนะครับ แล้วก็ฝนตกดีทำให้เมล็ดข้าวลีบนะครับท่านผู้ชม ทำให้เมล็ดข้าวลีบ นี่มันจะล้มไปอย่างนี้นะครับที่ต่ำแล้วก็ทำให้เกิดเชื้อราเมล็ดข้าวลีบแล้วก็อีกอย่าง คือ แมลงลงนะครับคือนาผมแปลงเนี้ยนะครับปีนี้ แมลงลงเนื่องจากฝนตกดีเนี้ยแมลงชุมนะครับก็ ก็คือ แมงแคง <coughs> แมงแคงนะครับท่านผู้ชมขออภัยท่านผู้ชมด้วยแมงแคง นะครับก็เหมือนที่ผมให้ดูไปนั้นนะครับ ก็ ที่ว่าแมลงอันตรายนะครับนี่ผมมาให้ดูนะครับท่านผู้ชมมันล้มนะครับนี่นกพิราบกินนะครับนี่ นี่ผมให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เสียหายหมดเลยนะครับไม่เหลือเลยนะครับนี่ บังเอิญผมไม่ได้มานะครับช่วงนั้นที่มันล้มใหม่ๆนะครับนี่ผมให้ดูกันนะครับนี่ หมดเลยนะครับ นี่หนึ่งสร้างความเสียหายนะครับนกพิราบนะครับนี่ นะครับท่านผู้ชมเสียหายเยอะเลยนะครับ แล้วก็เริ่มลมเยอะด้วยนะครับอีล็อกเนี้ยนะครับ ลมเยอะด้วย หลายที่เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีน้ำอยู่นะครับฝนตกนะครับเมื่อคืนก็ยังฝนตกอยู่นะครับ ผมจำเป็นต้องเกี่ยวนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าทางที่ดีเนี่ยอีกสักสองวันเนี่ย แจ่มเลยสวยเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ทีนี้บังเอิญพายุเข้าแล้วผมติดตามข่าวว่ามันจะยาวถึงวันที่ยี่สิบห้านู่นนะครับ แล้วข้าวมันก็จะล้มไปใหญ่นะครับข้าวก็จะล้มไปใหญ่ มันจะแช่น้ำจะสร้างความเสียหายนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเกี่ยว ก็จะเกี่ยววันนี้นะครับก่อนจะเกี่ยวเนี่ยผมให้มาดู สถานการณ์ก่อนนะครับท่านผู้ชม ว่ามันเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ นี่นะครับล้ม นะครับแล้วนกกินหมดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับนี่ นะครับ นี่สร้างความเสียหาย ปีนี้ผมคาดว่า ได้น้อยกว่าทุกปีเลยนะครับเนื่องจากอย่างนี้นะครับมันล่มแล้วมันมีนกมากินอยู่อย่างนี้อีกนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อีกอย่างว่าไอ้ ที่แมงแคงลงนั้นนะครับนี่พอ พอผมรู้ผมก็มาทำอย่างนี้ไว้อย่างนี้นะครับนี่มันก็ช่วย ไล่ไปได้หน่อยนะครับ อันนี้อีล็อกนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยคือมันร่มต้นไม้นะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือร่มต้นไม้ต้นนี้นะครับนี่ นาร่มนะครับต้นไม้ที่ร่มผมก็เคย ได้ทำคลิปทำวิดีโอบอกไปทีละนะครับเรื่องไม้ร่มในนาข้าวนะครับนี่ท่านผู้ชม อันนี้มันก็เลยล้มนะครับนี่ ล้มเยอะนะครับ นอกนั้นข้างบนนี้ก็ไม่เป็นนะครับท่านท่านผู้ชม บนเนี้ยไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูกัน อันนี้น้ำไม่อยู่นะครับ ซึ่งน้ำไม่ค่อยท่วมไอ้ไอ้สองล็อกเนี้ยส่วนมากน้ำจะขังอยู่ตลอดนะครับท่านผู้ชม มันมันก็เลยล้มนะครับแล้วอันนี้ก็ ปล่อยให้มันอยู่ร่มใต้ต้นไม้อย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชม นี่ ล้มอย่างนี้นะครับนี่นกกินหมดเลยนะครับ เจ้านกพิราบ เนี่ยครับตั้งแต่ตรงเนี้ยนะครับนี่ผมให้ดูช่วงนานี่นะครับสูงต่ำอันนี้สูง อันนี้ก็เหมือนกันกับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับสูงต่ำ นี่น้ำไม่แช่แห้งตลอดนะครับนี่ แล้วก็ไปถึงหน้าห้างผมนี่นะครับอีกตรงเนี้ยนะครับหน้าห้างผมเนี่ย จะไม่ค่อยล้มเลยนะครับแทบแทบไม่มีล้มเลย ล้ม เวลาล้มมันก็ล้มแค่ล้มต้นไม้นั่นนิดๆหน่อยๆนะครับมันไม่ได้ล้มเหมือน เมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้นะครับ ซึ่ง ถ้า ท่านผู้ชมได้ดูคลิปนี้แล้วมันจะซึ่งบ่งบอกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับการกักเก็บน้ำซึ่งมันไม่จำเป็นนะครับท่านผู้ชมแค่ให้มันเปียกให้มัน ไม่เหี่ยวไม่แห้งไม่อะไรก็พอนะครับ ถ้ามันล้มแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ผมให้ดูกันเลยนะครับอันนี้ต่ำนะครับสองล็อกนี้นะครับนี่เป็นนี้นะครับ แล้วถ้ายิ่งเป็นนาลุ่มนะครับอย่างเงี้ยนะครับสร้างความเสียหายมากนะครับอันนี้ก็ล้มไปตั้งนานละนะครับเนี่ยนะครับเนื่องจากมันล้มต้นไม้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ผมให้ดูก่อนภาพรวมนะครับภาพรวม ของวันนี้ ก่อนรถจะลงเกี่ยวนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อีกอย่างเนี้ย ก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับสร้างความเสียหายอีกอย่างก็คือมวลนะครับตัวมวลหรือแมงแคงนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ฉีดยาให้เขานะครับ แล้วก็ออกช่วงฝนตกนะครับฝนฝนจะตกอยู่ตลอดเลยบ้านผมนะครับ ไม่ไม่ได้เว้น เกินสามวันห้าวันเลยนะครับถึงไม่มากก็น้อยจะตกอยู่งั้นนะครับ แล้วทำให้เมล็ดข้าวลีบนะครับซึ่งเกสรเขาผสมไม่ ไม่ได้เต็มที่นะครับท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าเขามีได้ก็ มันมันมันจะไม่เต่งเข้าที่ควรนะครับมันจะไม่เต่งเข้าที่ควร แล้วก็ไอ้ที่ว่าแมลง ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี่นะครับก็รู้สึกว่าเยอะนะครับเยอะบางก็มีรวงนึงก็ ทั้งสองตัวเลยนะครับที่ผมได้พูดให้ไปนะครับตัวมวล หรือว่า แมงแคงนะครับอันนี้ผมให้ดูภาพรวมกันก่อนนะครับ แค่ตอนแรกนะครับแค่ตอนแรก ครับนี่ทีนี้ผมมาให้ดูสถานการณ์เกี่ยวนะครับตอนนี้กำลังเกี่ยวแล้วนะครับ ก็เกี่ยวไปได้ สัก หน่อยนึงละนะครับเกี่ยวไปได้สักหน่อยนึงละนะครับกำลังเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวก็มาดูผลผลิตกันนะครับแต่ก็เหมือนที่ผมพูดไปแล้วนะครับปีนี้นะครับผลผลิตค่อนข้างจะเสียหายหน่อยนะครับ ท่านผู้ชม ครับ ก็เสร็จไปสองล็อกแล้วนะครับสองล็อกแล้ว นะครับซึ่งมัน เป็นล็อกน้อยแปลงน้อยนะครับก็นาน้ำฟ้านะครับนาน้ำฝน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในชลประทานนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมผมคอยปิดอยู่แต่รอยรถเกี่ยวอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ผมปิดเลยนะครับ เพราะผมต้องการ เอาน้ำแช่ฟางนี้นะครับผมจะไม่เผานะครับผมจะไม่เผาท่านผู้ชมผมปิดเลยเพราะว่าพายุมันจะเข้าอยู่นะครับ ก็อะไรเนี่ยบา บาลิสุริสุลิกอะไรเนี่ยนะครับนี่ผมก็ไม่ได้ปิดอย่างนี้นะครับบังเอิญผมก็ไม่ได้ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับตอนรถปล่อยข้าวนะครับเนี่ย ก็มันมีหลายล็อกหลายแปลงนะครับซึ่งนาน้ำฟ้ามันทำเป็นวิ่งใหญ่ล็อกใหญ่ไม่ได้นะครับนี่ ผมก็ไล่ปิดไปหมดเลยนะครับ ก็ไล่ตามรถไปรถกดเซ็ตพอดีผมก็เลยไม่ได้มาหายให้ดูนะครับก็ผมปิดรอยรถเกี่ยวอย่างนี้นะครับ ผมต้องการอุดน้ำไว้นะครับเก็บน้ำไว้ผมจะย่ำฟางนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้ามีน้ำเมื่อไหร่เดี๋ยวคอยเจอกันนะครับสำหรับแปลงนี้วิธีย่ำฟางนะครับย่ำยังไง ผมแล้วยังไม่มีใครทำกันอย่างนี้นะครับรถใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวรอให้มีน้ำก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงกับนาแปลงนี้นะครับ ก็คอยไปดูที่ น้ำหนักกับราคาข้าวกันนะครับก็คิดว่าจะถึง เก้าพัน หรือเปล่าไม่รู้นะครับณตอนนี้ที่บ้านผมนะครับ ครับทีนี้ผมก็ให้มาดูนะครับก็ก็ให้มาดู น้ำหนักกับราคาข้าวกันนะครับนี่ ก็อันดับแรก ก็ให้ดูความชื้นก่อนนะครับความชื้นก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอยู่ขั้นระดับปานกลางนะครับไอ้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับท่านผู้ชม นี่ แล้วทีนี้ผมก็ให้มาดูนะครับ น้ำหนักสุทธินะครับน้ำหนักสุทธิ นี่ นะครับนี่ ท่านผู้ชม น้ำหนักสุทธิสองตัน สามร้อย แปดสิบห้าโลนะครับท่านผู้ชม ก็ อันนี้ราคานะครับอันนี้ราคา ราคาต่อตันนะครับก็คือ เก้าบาทสามสิบนะครับก็คือ เก้าพันสามร้อย บาทนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ให้มาดูกันนะครับว่า มันผลผลิตได้ออกมาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีเขาซื้อไปทำพันธุ์นะครับท่านผู้ชม เขาซื้อไปทำพันธุ์เขา กะว่าประมาณ สามร้อยโลนะครับสามร้อยโลก็คือสามสิบถังนะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้ตรงนั้นเขายังไม่ได้เอาบินมาให้ผมนะครับเขายังไม่ได้เอาบินมาให้ผม อันนี้เขาก็เพิ่งเอามาให้ผมเมื่อเช้านี้นะครับ อันนี้ก็มามาให้ดูกัน ถ้าสมมติว่าไอ้นั้น ถ้าเขาเอาไปสามร้อยนะครับก็ตีกลมๆสามร้อย สามร้อยก็เป็น สองตัน สองตันหกนะครับใช่ไหมนะครับใช่นะครับก็เป็นเป็นเป็นสองตันหก แปดแปดสิบห้าโลนะครับ ก็เหมือนเหมือนที่ผมพูดแล้วนะครับท่านผู้ชมปีนี้มันเสียหายนะครับมันเสียหาย ทุกปีผมจะได้อยู่ สองตันเจ็ดแปดสิบ นะครับจะได้อยู่ประมาณสองตันเจ็ดแปดสิบจะได้อยู่ประมาณนั้นนะครับ แต่ปีนี้ก็เหมือนที่ผมพูดละหนึ่งนะครับผมผมจะมาสรุปให้ฟังคือหนึ่ง คือเสีย เนื่องจากฝนตกดีเมล็ดข้าวลีบนะครับ สอง ก็ตัวมวลลงนะครับมวลก็คือที่ผมได้ให้ดูไปก็คือ ตัวแมงแคงนะครับก็ตัวแมงแคงสาม ก็นกพิราบกินนะครับก็นกพิราบกินก็เหมือนที่ที่ผมไม่ลง ก็ผมให้ดูไปข้างต้นละอันนี้ก็มาสรุปให้คร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็เลยก็เหมือนที่ตามที่ผมคาดนะครับผมดูแล้วนะครับก็เหมือนตาม ตามที่ผมคาดก็ เป็นตามที่ผมคิดจริงๆนะครับก็ว่าผลผลิต ได้น้อยกว่าหกปีก็น้อยจริงๆนะครับท่านผู้ชม แต่ปกติก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับก็จะจะได้อยู่ สองตันเจ็ดแปดสิบ นะครับก็สองตันแปดนะครับก็อยู่ประมาณนั้นนะครับก็อยู่ประมาณนั้นแต่ปีนี้ได้ได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็มันมันผลผลิตค่อนข้างจะเสียหายนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดแล้วอันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ข้าวหว่านไปนะครับ ก็ห้าสิบกิโลนะครับก็ห้าสิบกิโลก็ไม่ไม่หมดดีนะครับมันก็เหลืออยู่ประมาณสัก สามสี่โลก็เหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นละนะครับที่ผมเอาไว้แช่ ที่เอาไว้ซ้ำนะครับสำหรับ คลิปนี้วิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ